วันนี้นะครับเราจะมา test คุณสมบัติการ healing นะครับของตัวเนื้อฟิล์มกันนะครับ healing คืออะไรนะครับ ลองซูมมาดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยวผมขอเอาผ้าเช็ดทีนึงแล้วกันนะครับ จะได้เคลียร์ๆกันนะ นี่ผมเอาผ้าเช็ดเห็นไหมครับ ทั้งฝั่งซ้ายนะครับจะเห็นว่ามันเงางามกว่าเห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยคือเรา wrap มาแล้วนะครับ ที่ความหนาเป็นรุ่นตัวกลางนะครับ 195 ไมครอน ฝั่งขวาเนี่ยครับยังไม่ได้ wrap เห็นไหมครับว่าจะมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดเลยนะครับ รอยขีดข่วนเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากรอยขนแมวจากแปรงทองเหลืองตัวนี้นะครับแปรงทองเหลืองตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำการขูดนะครับ ลงไปแบบนี้ ขูดไปเลยนะครับ ทีนี้ ทางบ้านจะเห็นแล้วนะครับ ว่าตอนนี้การขูดของผมเนี่ยทำให้เกิดรอยขนแมวเห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่ง ในกล้องเห็นนะครับ ลองจับโฟกัสดูดีๆนะครับ ทีนี้พอเกิดรอยขนแมวทั้งสองฝั่งเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำคือนะครับ เราจะจำลองนะครับว่ารถของท่านเนี่ยโดนแดดนะครับ ด้วยการเป่าไดร้อนเข้าไปนะครับ เหมือนจอดตากแดดนะครับ ดู นะครับเราจะเป่าความร้อนลงไปแบบนี้นะครับ เราจะให้ความร้อนลงไปนะครับ ในตัวเนื้อฟิล์มเหมือนจอดรถตากแดดเลยครับ กับอากาศเมืองไทยนะครับ ให้ความร้อนเข้าไปแบบนี้นะครับ หลังจากเราให้ความร้อนไปแล้วนะครับ เรามาดูผลลัพธ์ที่ได้กันนะครับ นี่ ทีนี้มาดูผลลัพธ์เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าตรงที่โดนความร้อนกลับมาไม่มีรอยขนแมวเลยนะครับ ใสเหมือนเดิมเลยนะครับ ลองซูมดู detail ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ผิดกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นอีกฝั่งหนึ่งไหมเอ่ย ชัดเจนมากเลยนะครับว่าแค่ท่านจอดรถตากแดดไว้เฉยๆนะครับ ก็ไม่มีรอยอะไรแล้วนะครับ ผม confirm นะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่งานดีจริงๆนะครับ Phoenix ของเราหมดห่วงเรื่องรอยขนแมวไปได้เลยนะครับ